สวัสดีค่ะทุกคนอารมณ์เบิกบานค่ะ Thai Language by 1ก็นี่เจจุซไลท์ပါတယ်ဒီနေ့တော့ထိုင်းနိုင်ငံမှာအလောထုတ်နိုင်ငံကြီးနေကြတဲ့လူတွေဒါမှမဟုတ်ထိုင်းရုံးတုံးပစ္စည်းတွေကိုလေ့လာကြင်တူတွေအတွက်အဲတော့ဝယ်မဲဗီဒီယိုလေးတစ်ခုကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ဗီဒီယိုထဲမှာတော့ရုံးတုံးပစ္စည်းတချို့ရဲ့ထိုင်းလုတ်ခေါ်ပေါ်လေးတွေကိုမျှဝေလုတ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရုံးတုံးပစ္စည်းကိုအခန့်အသုံးပြုစํานကန်งาน เครื่องใช้สำนักง,งานยงโก o สำนักง,งานสำนักง,งานโอเวงโกปากกาปากกาเคเรงโกเดนสอเดนสอสก,กูโกกระดาษกระดาษ มาซูซาโยโกกระดาษโน้ตกระดาษโน้ตซาโอโกสมุดสมุดมาซูซาโอโกสมุดบันทึกสมุดบันทึกสตาบลาโกแม็กแม็กสตาบลาเปนโกลูกแม็กลูกแม็ก ไสโกเทปเทปนอกจากมิวคาโรย่ลยาล่ะคะสกอตเทปสกอตเทปกระจาโกกันไกรกันไกราไปดังโกไม้บันทัดไม้บันทัดสก,กูนยาเกลโกเลกคล็บหนีบกระดาษเคล็บหนีบกระดาษเคเบีบบยโก ยังลบยังลบฝ่ายโกแฟมแฟมซาเอโกซองจดหมายซองจดหมายเจ้าเต็มบงโกกระดานไวบอร์ดกระดานไวบอร์ดมากาแปนโกปากกาเขียนกระดานไวบอร์ด ปากกาเขียนกระดานไวบอร์ดพปเปยโกที่ลบกระดานไวบอร์ดที่ลบกระดานไวบอร์ดกอโกกาเกาแล้จวจะไปโกโต๊ะทำงานโต๊ะทำงานทางกงโกเก้าอีเก้าอี ไกงกงอ่ะဒီနေရာမှာအကြံပြင်းနေနဲကောက်อีလို့တုံးနေဆိုပြင်မဲ့ဒီလိုမျိုးလှည့်လို့ရတယ်စုံလဲကလထိုင်းဆိုရင်တော့ကောက်อีหมุนလို့တုံးပါတယ်ကောက်อีหมุนကွန်ပျူတာကိုကွန်ပျူတာကွန်ပျူတာပရင်တာကိုเครื่องพิมพ์เครื่องพิมพ์โฟนကိုโทรศัพท์ โทรศัพท์ซีดิเซโกตราประทับตราประทับဒီနေ့ဗီဒီယိုလေးကနေယုံတုံပြည့်စုံရိရဲ့ထိုင်းလုတ်ခေါ်ဝေါ်ရိကိုတည်သွားပြီလို့မျှော်လင့်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကနေထိုင်းနိုင်ငံမှာအလုအလက္နိုင်တူရိနဲ့ထိုင်းစကားလေးလာနိုင်တူရိတို့အတွက်အကြိုရှိလိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာဆက်တွေ့ကြမှာနော်